ดิฉันเองดิฉันไม่ทราบ แต่ทนายตั้มชี้แจงว่าเอาเข้าระบบไปแล้ว คุณศรีเพ็ญบอกว่าประมาณเดือนมีนา โอเคค่ะ แต่ทนายตั้มบอกว่าเอาเข้าระบบไปแล้ว ดิฉันมองอย่างนี้ว่าคนอย่างทนายตั้ม ถ้าตัวเองเลี่ยงภาษีอยู่มันคงไม่เอาออกมาพูดเองมั้งคะ <laughs> คือคือตกลงคุณ เอฟ ซี มาดามจะต้องให้ไอ้ตั้มมันต้องโดนให้ได้ใช่ไหมคะ เอ้า สาธุ ใจเย็นๆค่ะ ดิฉันว่าสักวันสองวันไอ้ตั้มมันโดนหมายจับแน่นอน พวกคุณก็จะได้ไปเฮกันไปมีความสุขกัน <laughs> ดิฉันบอกเลยนะคะว่า ถ้าสมมุติมีข่าวว่าหมายตับหมายจับตั้มจะออกเนี่ย โอ้โห สื่อแม่ง มันจะต้องแบบเหมือนเหมือนกับ เป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่สอง เพราะไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันโดนไปหมายถึงครั้งนึง ดูเหมือนทุกคนจะมีความสุขเนาะ <laughs> ก็ แต่ก็ได้ก็จะได้เห็นนะนะคะ คนที่เชื่อข้าง <laughs> เฮียโถนสวัสดีค่ะเฮียโถนหนูก็สงสัยเสพสื่อจากตู้เย็น <laughs> ใช่คุณเอกชัยทุกวันนี้คุณตั้มคุณตั้มอุ้ยไม่เคยเรียกคุณตั้มบ้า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 เดี๋ยวตั้มก็บ่นหนูอีกป้าเรียกคุณตั้มได้ยังไง <coughs> ใช่ใช่ค่ะคุณอีกวนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรยังไงเขาก็ยืนยันว่า เขาก็ยัง สู้ แบบเดิมแต่ตอนนี้ที่เขาไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าไม่มีประโยชน์เห็นไหมคะอย่างคุณ เอฟ ซี